กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ที่เป็นประธานฝ่ายมุขฝ่ายสงฆ์ กราบเรียนท่านประธานในพิธีงานฌาปนกิจศพคุณแม่สำลีใหม่วงศ์ กราบสวัสดีทางคณะเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมแสดงความอาลัย แก่ดวงวิญญาณของคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย ดิฉันหมอลำเพชราพระธาตุขามแก่น จงอางครางซอดแจ้งเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาศิลปะวัฒนธรรมปีพุทธศักราช 2558 และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับจังหวัด จบปริญญาโทจากสาขาวัฒนธรรมศิลปกรรมและการออกแบบ วงเล็บศิลปะการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพได้มาลำปงสังขาร ก่อนอื่นดิฉันหมอลำเพชราพระธาตุขามแก่นขอมอบหน้าที่ให้หลานชายก็คือคุณชุมแพ ผิวเวียงเป็นผู้ลำก่อน เชิญค่ะ
เกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเป็นเรื่องของสังขาร แม่นทัดทานความขัดกะบ่ มีดอกเป็นใด ยังแต่ว่าบุญไว้ให้คนได้ลือสา อันร่างกายกายาเขาเป็นเขากระดูกเสียมมาไล่พื้นแผ่นดิน ดับชีวิตว่าสิ้นยังหวนเนื้อขนึงหา ยามเมื่อมีชีวา ให้ทำดอกดีไว้ ยามใจไปเฮาสิได้ไปสวรรค์เนานาง วิมันทองอยู่ยังเสวยผุนที่แผ่นทอง คือแม่เฮาจากพี่น้อง คือแมวจากพี่น้อง ไปสู่บ่มีกลับ หลับมาลายลาหลับเต่าขึ้นไปเมืองฟ้า ขันบุญมีหรือบุญนา เฮาคงมาพ้อกัน ใหม่ ฝากแต่ความอะไร ความผูกพันเอาไว้ จะลงให้ คู่แผ่นดินจะลงไว้ คู่แผ่นดินโอ้ยเด้อ โอ้ยเด้อโอ้ย โอ้ย นี่นะ
โอ้ย ละน้อยละน้อ แล้วละชีวิตเอ้ยชีวิตคนเฮานี่บ่มีวันสิยัง อยู่ และคือใบไม้มันล้นคู่พระบรมครูตรัสสั่งไว้ ให้เฮาได้ แม่นละหำฮอนให้เฮาได้ แม่นละหำฮอน พึงสังวรเอ้ย โอ้ย น้อ โอ้ยน้อ แล้วสังขารคนเฮานี่บ่มีวันตั้งเที่ยงมันเอ็นเอียงเยียงคอยถอยเลื่อยแม่นเปลี่ยนพันเกิดแก่เจ็บตายนั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาองค์สัมมาตถาคตเทศนาสอนสีธรรมพระองค์เฮานี่เป็นของดีมั่นเที่ยงบัญญัติ